สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ แล้วก็ patch note ของกิจกรรม Winter Crown ออกมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาสรุปกันนะว่า วันพรุ่งนี้นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาบ่ายสามโมงเนี่ยเขาจะปิดถึง แปด ชั่วโมงเลยนะ ว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะ ก็ขอแสดงความเสียใจอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ กิจกรรม Winter Crown ที่จะเข้ามาเนี่ย อืม ทางเซิร์ฟ Global เนี่ยเขาได้ทำการตัดแต่งพันธุกรรมนะ ทู บี หายไปนะครับซิริอุส <laughs> อันนี้ก็เกิดการ โอ้โห เสียงแบบระงมเลยนะ บอก โอ้โหซิริอุสหายไปไหนนะ แล้วยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วจะมาเมื่อไหร่นะ ซึ่งเมื่อคืนนะ ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานนะประมาณตอนเย็นๆ รู้สึก มันมีการอัปเดตอะไรไม่รู้เล็กๆนะ เขาทำการอัปเดตอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นนะ คือมันมี quest ซิริอุสอยู่นะ เป็นภาษาจีนโผล่ขึ้นมานะ นี่นะครับ นี่เขาก็มาเทียบนะ แล้วก็ตัวไอคอนของริวโจอ่ะ มันกลายเป็นซิริอุสนะ มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น แล้วมันคืออะไร แล้วซิริอุสที่หายไปคืออะไร นั่นแหละ อันนั้นคือเราคงต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับ การคาดการณ์ตอนนี้พี่ก็ไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้นะว่า ตกลงเขาออกไปเพื่ออะไร เขาจะเขาจะทำกาชาแบ่งเป็นสองรอบแบบ ตอนสมัยเนปจูนหรือเปล่า หรือว่า เขาจะเล่นแบบกัปสปีหรือเปล่า แบบเออ เด็ดออกมาเป็นอีเวนต์แยกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คาดเดากันไปนะครับ ก็มาดูกิจกรรมนี้ดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรบ้างแล้วกันนะเซิร์ฟ global นะครับ ก็มาที่ส่วนแรกนะครับ เรือรบใหม่ที่จะเข้ามานะ ก็ลำแรกนะครับก็คือ Victorious นะครับ ก็จะเป็นคลาสเดียวกับ Elas เลยนะ ลำนี้นะครับ อืม พี่พูดละเอียดไปครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าพี่จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ Elas เนี่ย ไม่ใช่ Elas Victorious เนี่ย สามารถหาได้จากตู้ Limited Build เท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาสร้างอยู่ที่ สี่ชั่วโมง สามสิบ นาที status ก็ถือว่าดูดีนะ แต่ว่าพี่ขอตินิดนึงก็คือค่า reload ของน้อง Victorious เนี่ยรู้สึกน้อยนะครับ แล้วก็ skill เนี่ย คือ Victorious เนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อเรือนประจันบานนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายต่อตนเองที่ได้รับจากเรือประจันบานนี่แหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโดย skill หลัก skill แรกเนี่ยก็จะสามารถต่อต้านกับเรือ Battleship ได้ดีนะครับ skill ที่สองก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็คือ Air Strike มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสร้างความเสียหาย สอง เท่า ก็ถือว่าพอลุ้นได้อยู่เหมือนกันนะ โอกาส หนึ่งในสี่ นะครับ ลำนี้ก็การใช้งานค่อนข้างแคบนิดนึงนะ แต่ว่าการดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ มี skin ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ ลำถัดไปนะครับ The Duke of York นะ ลำนี้เป็น Battleship นะครับ ระดับ Super Rare Class King George ที่ ห้า นะครับ เป็นคลาสเดียวกับ Prince of Wales นะ ก็ status ก็ค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะ ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ สิบห้า เลยนะ สามารถหาได้จาก shop จากกิจกรรมนี้นะครับ โดยถ้าพี่ดูคร่าวๆอยู่ในตู้ที่สามนะครับ คือในตู้ที่สามเนี่ย คือถ้าเราไปสุ่มตู้เนี่ย คือเอาคิดว่าถ้าเหมาแล้วกัน เหมาตู้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ใช้ประมาณ สองหมื่น แต้มก็ได้ไปแล้วนะ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ จากกิจกรรมนี้แล้วก็สามารถหา drop ได้จากด่าน บี สาม นะครับ แล้วก็ด่าน ดี สาม ที่บอสเท่านั้นนะ อืม skill นะครับ skill แรกเป็น skill สีแดงนะ ทุก ยี่สิบ วินาทีนะจะทำการยิงกระสุนชุดพิเศษนะครับ เป็นกระสุนวิถีโค้ง ก็เท่าที่คุยกันมานี่ก็จะคล้ายๆกับ Warspite นะครับ ศัตรูที่โดนนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่จะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาทีนะ skill แรกก็ถือว่าโอเคนะ เป็นของแถมนะครับ skill ที่สองนะ เป็น skill สีเหลืองนะครับ ปืนใหญ่และลอกแรกของ The Duke of York เนี่ยจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยศัตรูที่โดนปืนหลักของ The Duke of York เข้าไปเนี่ย จะติด debuff นะครับ ลบรับความเสียหายเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาทีนะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีพอสมควรนะครับ ทำให้ The Duke of York ยิงแรงในครั้งแรกนะ แล้วก็ ในทุกครั้งที่โดนเนี่ย จะทำให้ศัตรูติดนิ่มนะ ทำให้เพื่อนๆช่วยกันยิงเข้าได้อีกถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าโอเคนะครับ ลำนี้นี่คือต้องหาให้ได้นะครับ ถือว่าเก่งมาก เท่าที่พี่สังเกตมาจาก คนที่เล่นเซิร์ฟจีนนี่พี่เห็นคนใช้บ่อยมากนะ ลำนี้นะ ใช้ได้ทั้งฟาร์ม ใช้ได้ทั้ง พี วี พี เลยนะครับ จัดประเด็ดนะ skin ก็มีนะฮะ ทีนี้เราไปดูลำถัดไปนะครับ อันนี้เป็น Grenville อันนี้เป็นข้อสงสัยของพี่เหมือนกันนะ <laughs> นี่เป็นเรือที่ค่อนข้างจะมาใหม่ พร้อมกับซิริอุสเลยนะ แต่ว่าครั้งเนี้ยคือเข้ามาในกิจกรรมเลยนะ พี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า มันอยู่ในกิจกรรมนั่นแหละนะ มันอยู่ใน shop อ่ะเขาไม่อยากจะตัดมันออกไป ไม่งั้นช่องทางในการหา Grenville เนี่ยมันจะขาดไปนะ เลยจำใจต้องใส่เข้ามานะครับ แล้วก็ ก็กิจกรรมเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ก็อยู่ใน shop นะ อยู่ใน shop event นะ ก็กิจกรรมตัวนี้อยู่ในตู้ที่เท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ในตู้ที่สองนะครับ ก็ก่อนที่จะไปหา The Duke of York ได้ต้องผ่านน้อง Grenville ก่อนนะ ดังนั้นต้องได้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรือ พิฆาตนะ ความน่าสนใจของ Grenville เนี่ยก็จะอยู่ที่ skill แรก skill แรกนะครับ skill สีเหลืองนะ เรือพิฆาตนะครับ จะได้รับ buff นะ เพิ่มค่าปืนใหญ่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตัวน้องเองด้วยนะครับ ก็จะได้รับ buff นี้นะ จากค่าปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสี่เนี่ยก็ได้ buff เข้าไปอีกนะ ก็ขึ้นไปประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ หน่อยๆนะนะครับ แล้วก็มี skill ที่สองนะ ทุก ยี่สิบ วินาทีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้รับ buff หลบหลีกทุกการโจมตี หก วินาที ซึ่งเรือของอังกฤษเนี่ย หลายลำเลยมี skill นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลำที่ค่อนข้างใช้ได้นะ ก็หายได้นะครับ แล้วก็ลำที่สามนะครับ Sheffield ลำนี้สามารถหาได้จาก ตู้ Limited Build เท่านั้นนะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ดังนั้น ในกาชาครั้งนี้ตั้งเป้าไว้สองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Victorious นะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็คือ Sheffield ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ย พี่ว่าเขากักไปเก็บเป็นตู้สองแน่นอนนะครับ ว่าเป็น Sirius กับ แมชเลดนะครับ ก็เหมือนว่าเก็บเก็บไปทำให้มันมีสองตู้อ่ะ พี่คิดว่านะ เขาคงไม่อยากรวมให้มันอยู่ในตู้เดียว มันอาจจะทำให้เรากาชาง่ายไปมั้ง เดานะครับ นี่เดา พี่เดานะ พี่มโนนะครับ แล้วก็ Sheffield เนี่ยเป็นคลาสเซาท์แฮมป์ตันนะ เป็นคลาสเดียวกับเบลฟาสเลยนะลำนี้นะครับ เป็นระดับ Elite นะ ก็ที่น่าสนใจก็คือค่า เอช พี ค่อนข้างเยอะนะ ค่าปืนใหญ่ก็ถือว่ายิงแน่นพอสมควรนะ ค่า Anti-Air ก็เยอะนะครับ ค่า reload ถือว่าโอเคเลยนะ อืม ดู status เนี่ยก็ดูไปนะ ก็อันนี้ light cruiser นะครับ status อย่างกับ Heavy Cruiser เนี่ยนะ แล้วก็แถมยังหลบเก่งด้วยนะ แต่ Heavy Cruiser จะหลบไม่เก่งเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ skill นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะ ก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ถ้ามีเรือที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า Sheffield นะครับ เรือลำนั้นน่ะจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะปกป้องเพื่อนได้ด้วยนะ ด้วย skill แรกนะครับ แล้วก็ skill ที่สองก็จะเป็น skill ที่เน้นด้านการโจมตีนะ ทาง critical นะครับ โดยปืนหลักของ Sheffield เนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อทำเมื่อติด critical เนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลำนี้ status ก็สวยนะครับ แล้วก็มี skill ทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะ ก็ต้องหาให้ได้นะ ตั้งเป้าไว้นะครับ ลำถัดไปนะครับ Musketeer นะครับ ลำนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่า status จัดว่าสวยนะ ก็ คือถ้าเรือพิฆาตที่มีค่าตอร์ปิโดสูง แล้วก็ค่าหลบหลีกอยู่ในระดับนี้นะ สองร้อยสี่ นี่เยอะมากนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็โอเคหมดนะ ไม่พี่ไม่เห็นข้อด้อยเลยนะครับ วิธีการได้รับนี่ค่อนข้างจะง่ายพอสมควรนะ ก็จะมี drop ด้วยนะครับที่ด่าน บี สอง นะครับ ด่าน ดี สอง แล้วก็ด่าน ดี สาม นะครับ รวมถึงถ้าเราทำสามดาวของด่าน บี สาม แล้วก็ด่าน ดี สาม ได้เนี่ย ก็จะได้รับแล้วนะครับหนึ่งตัว พี่ว่าถือว่า ได้ง่ายมากนะ แล้วก็ความน่าสนใจอยู่ที่ skill เลยนะครับ ก็คือทุก ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ตอร์ปิโดของ Musketeer เนี่ยจะแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ และสะสมได้สูงสุดถึง แปด stack เลยนะครับ ก็คือยิ่งเล่นนานเนี่ย ตอร์ปิโดของ Musketeer ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายอ่ะไปหยุดอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็น่าลองเหมือนกันนะครับ ว่าจะแรงพอๆกับอายานามิได้ไหมนะ ก็ เหมือนกันนะ เก็บให้ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ลำถัดไปนะครับ อันนี้เป็นลงมาระดับ rare แล้วนะ ก็คือฟิจินะครับ ลำนี้ก็ status จัดว่าสวยพอสมควรนะ แต่ว่าที่ดูจะน้อยกว่าเพื่อนก็จะมีค่า anti-air นี่แหละนะครับ เพราะว่าลำอื่นเยอะกว่าหมดเลยนะ นอกนั้น status พอกันนะครับลำนี้เป็น light cruiser นะครับ วิธีการได้รับเนี่ยสามารถหา drop ได้จากด่าน เอ สาม นะครับ ซี สาม และก็ด่าน ดี สอง นะครับ ก็ความน่าสนใจนอกจาก status ที่สวยแล้วนะ ก็ skill นะครับ ทุก ยี่สิบ วินาทีนะ มีโอกาสเพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานให้แก่ตัวเองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาทีนะ รวมถึงจะลดความเสียหายที่ศัตรูสร้างนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาทีด้วยนะ อืม skill น่าสนใจมากนะ คือถ้าใช้จังหวะดีๆ นี่ พี วี พี ยังได้นะครับ ก็ลำถัดไปนะครับ เป็นคลาสเดียวกับฟิจินะครับ ก็คือจาไมกานะ ลำนี้ก็ skill ค่อนข้างจะแคบไปนิดหนึ่งนะครับ วิธีการได้รับนะ สามารถหาได้ สอง ช่องทางนะ ช่องทางแรกเนี่ย หาได้จากตู้ Limited Build นะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที หรือจะหา drop ก็ได้นะที่ด่านที่ด่าน บี หนึ่ง นะ แล้วก็ด่าน ดี หนึ่ง นะครับ รวมถึงด่าน ดี สาม ด้วยนะ ก็คิดว่าจะน่าจะหาไม่ยากนะครับสำหรับจาไมกานะ status ก็พอๆกับฟิจิเลย แต่ว่าค่า Anti Air จะเยอะกว่านะครับ ทีนี้มาดู skill นะครับ skill เนี่ยจะใช้งานก็ต่อเมื่อนะครับ ออกรบกับเชฟฟิลด์นะ แล้วก็จาไมกาเนี่ยจะเพิ่มค่าปืนใหญ่แล้วก็ค่าตอร์ปิโด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าไม่มีเชฟฟิลด์ก็ก็ตัวตัวโล่งๆเลยนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะ แต่ว่า skin น้องสวยมากนะครับ <laughs> แล้วก็มีอีกลำหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นรางวัลประจำเดือนสำหรับเดือนหน้านะครับ ก็คือ ฮัตสึฮารุนะครับ ลำนี้ก็จะเป็นเรือพิฆาตนะของญี่ปุ่นนะครับ ก็ ก็ถ้ามาตรฐานเรือพิฆาตญี่ปุ่นจะเน้นหนักไปที่ค่าตอร์ปิโดนะครับ ค่าตอร์ปิโดแรงถึง สี่ร้อยสามสิบห้า และค่าหลบหลีกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะ แล้วก็ skill นะครับ เมื่อยิงตอร์ปิโดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะยิงตอร์ปิโดเบิลอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็โอ้ ก็ถ้าใช้แล้วถ้าดวงดีนี่ก็ถือว่ากระจุยพอสมควรนะศัตรูนะครับ อันนี้ก็รางวัลประจำเดือนเดือนหน้านะ ก็ login ให้ครบนะครับ ก็จะได้ ทีนี้มาดูส่วนของ skin ละกัน skin ของกิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะมาพร้อมกับตัวใหม่ๆเนี่ย มันไม่มี skin ของตัวเก่าเลยนะ เป็น skin ของตัวที่มาจากกิจกรรมนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ skin แรกก็คือ skin ของ Victorious นะครับ ก็ อืม <laughs> เอใส่ชุด นี่มันมาแบบ หน้าหนาวนะ แต่ว่าเราหน้าร้อนนะตอนนี้ <laughs> แล้วก็ skin ถัดไปนะครับของ The Duke of York นะ พี่ว่า เป็นลำที่ใช้งานได้นะ แล้วก็ skin ค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะครับ ถ้าพลาดไปนี่ก็ยาวเลย ตัดสินใจกันนะ skin ทั้งหมดนี้ไม่ไม่ใช่ Light ทู ดี นะ เป็น skin ธรรมดานะครับ อีก skin หนึ่งก็ของ Sheffield นะครับ ลำนี้ก็ดูก็ น่ารักนะ ตัวนี้น่ารักนะครับ แล้วก็ดูสิ ยกฉากหอนาฬิกามาทั้งฉากเลยนะครับ skin นี้นะ <laughs> แล้วก็ skin สุดท้ายนะครับ มาพร้อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ ก็คือจาไมกานะครับ โอ้โห เมื่อวานลองคุยเรื่องจาไมกาเรื่อง skin ไปนิดหน่อย น้องบอกว่ามีรถด้วยนะ แย่แล้วนะ <laughs> สงสัยจะโดนนะ มันเท่ดีนะ ถึงน้องจะดูไม่ค่อย ใช้งานยากนิดหนึ่งคือจะไปก็ต้องไปกับ Sheffield ไม่ชอบ skill เลยนะ แต่ว่าชอบ skin นะครับ <laughs> คือสาวผิวเข้มนะ ผมแดงผมยาว ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำนะโอ้โหเท่มากเลย หกจะแนว ลำพึงลำพันอยากได้นะครับ <laughs> ตัดสินใจก่อนนะ อ่ะทีนี้มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรือที่จะได้รับการ retrofit ในกิจกรรมที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือ เนวาดานะครับ อันนี้ก็เป็น common นะ ก็ up ขึ้นมาเป็น ระดับ rare ส่วนอีกลำหนึ่งก็คือ โอกลาโฮมานะครับสองลำเนี่ย เป็นเรือ Battleship นะ พี่ยังไม่ได้ทำข้อมูลแต่ก็ดู skill มานะ ถือว่าเก่งนะ ใช้งานดีนะสองลำนี้นะครับ คือพอเราทำการ retrofit มามันจะได้ skill เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง skill รู้สึกว่าจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะ ติดสองเท่านะครับ ยิงสองเท่าอ่ะ skill ถือว่าโอเคนะ ดีเลยนะ อืม แล้วแถมพอเราเป็นระดับ common เนี่ยมันใช้น้ำมันประหยัดนะครับ พอ up ขึ้นมาเป็น retrofit ขึ้นมาเนี่ยก็จะใช้น้ำมันเท่าเดิมนะ status ได้มากขึ้น skill เพิ่มอีกหนึ่ง skill นะ ก็พี่ว่าจะ retrofit อยู่เหมือนกันนะสองลำนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำข้อมูลออกมาอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เรามาดูกิจกรรมนี้แบบคร่าวๆก่อนนะครับ จริงๆพี่ก็พูดไปทีหนึ่งแล้วนะ ก็พูดอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวข้อหน้าก็จะพูดอีกทีหนึ่งแบบละเอียดนะครับ <laughs> ก็คร่าวๆก่อนนะ กิจกรรมนี้ก็คล้ายๆกับ Fallen Wing นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตู้นะ ถ้าเราได้ของที่ล็อกไว้หน้าตู้แล้วนะครับ เราจะสามารถข้ามไปตู้ถัดไปได้ ซึ่งจะซื้อแบบเหมาก็ได้ หรือว่าจะสุ่มไปเรื่อยๆ จนได้ของหน้าตู้แล้วค่อยข้ามไปตู้ที่สอง แล้วก็ตู้ที่สาม เก็บของดีๆให้ครบก่อนแล้วค่อยกลับมาเหมาก่อน อนาคตก็ได้นะครับ ก็เหมือนของ Fallen Wing เลยนะก็ตู้ที่สองเนี่ยที่น่าสนใจก็จะมี Grenville นะครับ แล้วก็ตู้ที่สามเนี่ยก็จะมี The Duke of York นะ พอเก็บสองตัวนี้ครบแล้วนะ ของตามนั้นนี่ก็เลือกเอาตามชอบเลยนะครับ จะเหมาก็ได้ เหมานี่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน แต้มนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยนานทั้งหมด สาม อาทิตย์นะ เก็บกันสบายๆนะครับ กิจกรรมก็เหมือนเดิมกับทุกๆกิจกรรมนะครับ ก็จะมีแบบ normal แล้วก็มีด่านที่เป็นด่าน hard นะครับ ด่าน normal เนี่ยด่าน เอ หนึ่ง ถึงด่าน บี สาม นะครับ ก็ถ้าเราลงในทุกๆวันนะก็จะมีโบนัสหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะได้แต้มคูณสามนะ ส่วนด่าน hard mode เนี่ยด่าน ซี หนึ่ง ถึงด่าน ดี สาม เนี่ยเวลาลงไปก็จะถูกล็อกนะครับ ว่าต้องบังคับลงเรือลำนู้นลำนี้ลำนั้นนะครับศัตรูที่เลเวลเยอะที่สุดของด่าน ดี สาม เนี่ยระดับบอสก็อยู่ที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ ก็ถ้าดูเลเวลนี่ก็คงจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ เพราะเราผ่านมาหนักกว่านี้แล้วใช่ไหมฮะ แค่นี้สบายนะ <laughs> แล้วก็เรือที่สามารถหา drop ได้ในฉากก็จะมี The Duke of York นะครับ Musketeer นะ Fiji แล้วก็ Jamaica นะครับ ทีนี้มาดู quest ที่เราสามารถเก็บแต้มได้เพิ่มนะ อย่างแรกเนี่ยคือทำการสร้างเรือวันละสามลำนะครับ ก็จะได้อีกสามร้อยแต้มนะ แล้วก็ อืมทำการ ชนะทั้งหมด สิบห้า ครั้งก็จะได้อีกสามร้อยแต้มนะครับ แล้วก็ลงด่าน hard หนึ่งครั้ง จะได้อีกหนึ่งร้อยนะ ก็ได้วันละเจ็ดร้อยแล้วนะครับ จาก quest นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของรางวัลถ้าเราทำการผ่าน แล้วก็ทำการได้สามดาวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็จะมีที่ด่าน บี สาม แล้วก็ด่าน ดี สาม ก็คือ Musketeer นะครับ ก็ เก็บตามนี้นะ แล้วก็ถ้าเราผ่านด่าน อี เอ็กซ์ อ่ะ เคลียร์ด่าน อี เอ็กซ์ Map นะครับ ก็จะได้แท่นของ Royal Navy นะครับ ก็ เก็บมาประดับบ้านสวยๆเท่ๆนะครับ มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทำการ rerun พร้อมกับกิจกรรม Winter Crown นะครับ ก็คือกิจกรรมชุดเป็ดของน้อง Signet นะครับ ก็สำหรับคนที่มาไม่ทันสมัยนั้นนะครับ ก็นี่เป็นโอกาสแล้วนะ ก็อย่าลืมทำนะ เป็นกิจกรรมที่ทำ quest เจ็ดวันนะครับ แล้วก็จะได้ ชุดของน้องไปนะ ไม่ยากนะครับ กิจกรรมนี้นะ ก็จบแล้วนะครับ อันนี้คือทั้งหมดที่เป็น patch note ของเว็บ Official ที่เขาประกาศเมื่อคืนนะครับ ก็ มีอยู่สิ่งเดียวนะที่หายไปนะครับ ก็คือตัว Limited ที่อยู่ในตู้กาชาหายไปสองตัวนะครับ ก็คือ Sirius กับ Matchless นะครับ ก็คงต้องตามสืบกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะปล่อยเมื่อไหร่นะ หรือว่าเขาจะไม่ปล่อยเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ เท่าที่พี่คาดการณ์นะพี่ว่าเขาคงจะ เก็บไปลงตู้กาชาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แบบให้เราตื่นเต้นอ่ะก็ไม่อยากให้มันพร้อมกับเพราะว่ากิจกรรม Winter Crown ของเซิร์ฟ Global เรามันมาเป็นครั้งแรกไงเขาอาจจะไม่อยากให้มัน ลำเอียง ไปกว่าเซิร์ฟอื่นนะครับเพราะเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็เมื่อก่อนมันก็มี Victorious เพียงแค่ตัวเดียวในตู้นะครับแล้วก็เขาได้เพิ่มซิลิอุสเข้ามาเพื่อให้เกิดความน่าตื่นเต้นนะของเราเนี่ยถ้ามาพร้อมกับ Victorious เลยเนี่ยอาจจะเป็นการโกงเกินไปมั้ง นะครับก็อาจจะกักไปอีกตู้หนึ่งก็ได้นะก็เตรียมคิวกันให้พร้อมแล้วกันนะครับแล้วก็ ถ้าวันพรุ่งนี้นะ ก็จะปิดตอนบ่ายสามโมงนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจะขอปิดอัปเดตแปดชั่วโมงเลยนะ ก็จะไปเปิดเวลาไทยเนี่ยก็ประมาณห้าทุ่มนู่น เราก็คงจะไม่ต้องรีบร้อนนะครับก็ ไว้เล่นไว้เล่นในวันถัดไปก็ได้นะถ้าไม่รีบนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้ากิจกรรมมาแล้วมีข้อมูลอะไรเสริมเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมา อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะพูดถึงเรื่องการฟาร์มด่านด้วยแหละว่าจะมีอะไรน่าสนใจในฉากบ้างนะครับแล้วก็พร้อมกับกาชาเนี่ยคงจะไป live stream นะครับ ก็มาลุ้นกันแล้วกันนะก็ถ้าน้องซิลิอุสยังไม่มาเราก็ไปหา Victorious กันก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้พี่ขอตัวก่อนนะครับขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับผม สวัสดีครับ
白く少年溶かす青。